Paula Lifestyle สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาทำเมนู วันนี้พอล่าไปเก็บอ่า Blackberries มานะคะทุกคนค่ะ ลูกเขาก็จะเล็กเนาะมันขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ อยู่ที่สวนเพื่อนเนาะเขาไม่ได้บำรุงรักษาค่ะเม็ดเขาก็ สุกฉ่ำมากเลยจนเละเลยนะมาล้างแล้วนะทุกคนค่ะหวานนะคะหวานหวานบางลูกบางหวานก็หวานบางลูกก็หวานอมเปรี้ยวนะคะ ทุกคนพอล่าก็จะมาทำแจมเนาะ อันนี้ก็ประมาณเกือบกิโลเลยนะทุกคนค่ะนะเนี่ยค่ะเยอะมากเลยค่ะ Blackberries ถ้วยใหญ่น้ำตาลก็ถ้วยเล็กนะคะ อันนี้ตามความชอบนะคะไม่มีสูตรนะคะทุกคน เติมน้ำนะคะ พระเติมเกลือด้วยนะคะช้อนชาค่ะ ความหวานตามใจชอบนะคะทุกคนค่ะ ครั้งแรกที่เคยทำนะคะ มีแต่ซื้อทานเนาะ ตอนนี้มันเยอะก็เลยทานเองนะคะเยอะมากเลยค่ะทุกคนเพราะล่าเก็บไม่หวานไม่ไหวอะค่ะเยอะมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บอีกไม่ไกลจากบ้านค่ะนะคะ ทำว่าอร่อยไหมถ้าถูกใจก็ไปเก็บอีกนะคะมาทำ ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตก็แพงนะทุกคนกล่องเล็กๆนะคะสามเหรียญห้าเหรียญนะคะ ไปเก็บเองค่ะจากชำๆจากต้นเลยค่ะ เพื่อความหอมพอล่าจะใส่น้ำตาลปาล์มนะคะน้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลมะพร้าวลงด้วยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะจนเขาง่วนเคี่ยวนะคะไม่มีน้ำเลยนะคะ ทำแบบใจเย็นๆเลยค่ะ แต่ก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะ Blackberries เขาก็จะมีเม็ดเนาะ อร่อยค่ะเม็ดเขาก็อร่อยนะคะกินเข้าไปเขาไม่ได้แข็งนะเวลาเรามาต้มแล้วเขาก็จะนุ่มนะคะ เคยแต่ซื้อทานเนาะ <laughs> พอล่าขาดแจมไม่ได้นะแต่พอล่าจะชอบสตรอเบอรี่แจมนะคะ สักวันจะหัดทำสตรอเบอรี่แจมเหมือนกันค่ะนะคะ สตรอเบอรี่ก็เยอะนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มหนืดแล้วนะคะ พอเขาเริ่มหนืดนะคะ พอล่าก็ปิดไฟนะคะ พอล่าจะเติมอาแป้งข้าวโพดนะคะ ค่อยๆเติมลงไปนะคะ แล้วก็คนค่ะนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้แจม Blackberries ของพอล่าก็ กวนได้ที่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ หวานหวานอมเปรี้ยวนะคะรสกำลังพอดีเลย กลมกล่อมมากเลยนะคะ ใส่น้ำตาลปะมะพร้าวน้ำตาลปาล์มลงไปนะคะทำให้รสชาติเขากลมกล่อมมากเลยนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเย็นเนาะเดี๋ยวเราเข้ามาใส่ขวดใส่โหลไว้นะคะ ตอนเขาเย็นแล้วเขาจะเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ตอนนี้ก็หนืดมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวรอชมตอนเขาเย็นเนาะตอนพอล่าเอาใส่ขวดไว้นะคะ ทุกคนค่ะนะคะ
ตอนนี้แจมก็เย็นแล้วนะคะ ก็ตักใส่ขวดไว้นะคะ ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ขวดนี้เราต้องต้มด้วยความร้อนก่อนนะคะ ถ้าจะมากรอกนะคะ เขาจะเก็บไว้ได้นานนะคะ ค่ะ การทำแยม Blackberries ของพอล่าก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อร่อยเก็บใส่ขวดนะคะ แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ